สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเจอกับ Paa Muakdang ที่บ้านน้อยกลางสวนอีกแล้วนะคะ มาถึงกะจะไม่ถ่ายรูปเพราะว่าฝนตก แต่อดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบหน้าบ้าน บานสะพรั่งเต็มกอเลยค่ะ กำลังสวยเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าดอกดกมาก ดกจนกิ่งโน้มกิ่งหักไปหลายกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ กิ่งนี้ก็หักค่ะ ดูสิแอ้งแม้งลงไปตรงฟุตบาทแล้ว ดูสิคะ โอ้ยเสียดาย เพื่อนบ้านบอกว่าสองวันก่อนลมแรงมาก ลมยังกับพายุเลย กิ่งกุหลาบพวกนี้ก็เลยหักค่ะ เห็นไหมคะ หักจนดอกเหี่ยวไปแล้วก็มี โอ้ย Paa Muakdang เสียดาย ว่าจะพากันขับรถกลับไปบันนิ่ง ไปซื้อไม้มาปักเพื่อที่จะมัดกิ่งกุหลาบขึ้นนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เอ็นร่วงลงมากับพื้นแห้งเหี่ยวหมดเลย ดูสิ ดอกดกๆทั้งนั้นเลย หักไปตั้งหลายกิ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดายจังเลยค่ะ บ้านเราไม่ได้อยู่ ต้นไม้เราไม่ได้ดูแลก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ คือปล่อยเขาไว้ตามยถากรรม ลมพัดมาเขาก็เอ็นโค่นหัก ไม่มีไม้ค้ำกิ่งไว้ ดูสิคะ เอ็นหักหมดเลย <laughs> เสียรูปทรงหมดเลยค่ะ ต้องรอดูว่าหลังจากไม่มีฝนตก ไม่มีลมพายุแล้ว เขาจะเด้งกิ่งขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่ากำลังจะพาเพื่อนๆสำรวจดอกหญ้าที่หน้าบ้านค่ะ พอเงยกล้องขึ้นเพื่อนๆคะ ดอกหญ้าหายไปหมดแล้ว <laughs> เพื่อนบ้านฝรั่งของ Paa Muakdang เขามาตัดหญ้าหน้าบ้านให้ ดอกหญ้าหายไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีดอกหญ้าแล้ว หน้าบ้านโล่งเตียนหมดเลย <laughs> เพื่อนบ้านมาตัดให้อีกแล้ว <laughs> เขาไม่ได้ตัดแค่สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ เขาตัดเล็มมาให้ถึงฟุตบาทหน้าบ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ โล่งเตียนหมดเลย คือรถตัดหญ้าของเขาเป็นรถคันใหญ่แบบนั่งขับนะคะ เขาก็เลยขับตัดของเขาแบบชิลสบายเลย Paa Muakdang ก็เกรงใจเขา เคยบอกว่าเออ เธอไม่ต้องมาตัดให้ฉันก็ได้ เขาบอก I happy to do that เขามีความสุขที่จะทำมัน ปล่อยเขาค่ะเพื่อนๆ เป็นความสุขของเพื่อนบ้าน เขาแฮปปี้ที่จะทำ เราก็แฮปปี้ที่จะได้รับสิ่งที่เขาทำให้ แล้วก็ถืออาหารติดไม้ติดมือมาฝากเขาทุกครั้งที่เรามาค่ะ มาค่ะ Paa Muakdang จะพาเพื่อนๆชมดอกไม้ ระหว่างทางเล็กๆที่เราจะเดินไปสวนหลังบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ Paa Muakdang ปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ยังอยู่ครบยังไม่ตายค่ะ แล้วก็มาดูดอกไม้ที่ Paa Muakdang ลงกระถางยางรถยนต์ไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้น ก็ยังไม่ตายค่ะ ปรากฏว่าออกดอกเพิ่ม บานสะพรั่งสวยเลยค่ะ มีดอกดาวเรืองจากทางเอเชียของเราด้วย บานใหญ่สวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ลงกระถางไว้สองอาทิตย์แล้วยังไม่ตายค่ะ สวยงามมากค่ะ อ้อดอกบานชื่นก็มีค่ะเพื่อนๆ บานชื่นสีส้มสีชมพูเห็นไหมคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยว Paa Muakdang จะพาเพื่อนๆ เลยไปดูตรงมุมสวนสมุนไพรของ Paa Muakdang ด้วย ว่า Paa Muakdang ปลูกอะไรไว้บ้างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วเขายังอยู่ไหม แอบตายไปบ้างหรือเปล่า มาดูกันค่ะ นี่ไง Paa Muakdang ได้ต้นกล้วยมาจากพี่สาวคุณสามี ก็เลยมาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่ตาย อันนี้ อันนี้ต้นฟักทองค่ะ ต้นพัมกิน Paa Muakdang เพาะเองค่ะ แล้วก็ ต้นข่าค่ะเพื่อนๆ ได้มาจากพี่สาวคุณสามีเหมือนกัน แล้วก็พี่แกก็เพาะอ่า อะไรนะมะละขี้นกไว้ให้ Paa Muakdang ก็มาเหน็บแจมแจมกันไว้ค่ะ อ้าว เดินอ้อมจากข้างบ้านออกมา ทะลุออกมาสวนหลังบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ หญ้าหลังบ้านที่เคยถูกตัดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้น ออกดอกขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีเหลืองเต็มเลย อันนี้ Paa Muakdang ไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะ เพราะอาจจะเป็นเป็นดอกฟันสิงโตหรือเปล่า Paa Muakdang ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ ดอกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมกำลังขึ้นมาใหม่เต็มหลังบ้านเลย ต้องรีบเชยชมไว้ก่อน เพราะคาดว่าอีกไม่นานเพื่อนบ้าน Paa Muakdang จะต้องเข้ามาตัดอีกแน่ๆ <laughs> ตอนนี้ต้องรีบถ่ายรูปเก็บความงามไว้ก่อนค่ะ อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะเพื่อนๆ แดดแดดบดบดค่ะ ภาพก็เลยไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่ จริงๆเราตั้งใจว่าจะเริ่มทาสีภายนอกกัน เพราะว่าสีภายในของบ้านเราทาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่ภายนอก แต่ทีนี้ช่วงนี้มันฝนพายุฝนฟ้าตกบ่อยค่ะ ก็เลยต้องงดไปก่อน ก็เป็นการจัดของเข้าบ้านแล้วก็ดูแลต้นไม้ไปพลางๆก่อน รอให้หมดฝนสนิทดีให้แดดจ้าๆ แล้วเราถึงจะทาสีภายนอกกัน เกือบลืมให้ดูดอกไม้อีกกระจุกหนึ่งอยู่หลังบ้านเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นดอกหญ้าหรือดอกไม้ อาทิตย์ก่อนโน้นเพื่อนบ้านเขาก็ตัดไปแล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้เขางอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ออกดอกสีแดงๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang ไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นดอกหญ้าหรือดอกไม้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเลี้ยงเขาไว้ก่อน ให้รู้ว่าเป็นดอกอะไรค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อยู่หลังบ้าน สวยมากเลยค่ะหลังบ้านยังมีกอกุหลาบอีกกอหนึ่งค่ะเพื่อนๆ จริงๆอันนี้เคยตัดทิ้งไปแล้วแหละ Paa Muakdang เป็นคนตัดเองกับมือเลย ใช้ที่ตัดกิ่งไม้ตัดตัดจนเหลือแต่ตอเลยค่ะ แต่ว่าเขางอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ออกดอกสวยเลยค่ะ เนี่ยอยู่หลังบ้านค่ะเพื่อนๆ กุหลาบกอเนี้ยต้องรักษาไว้แล้วล่ะเสียงลมฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องรีบเข้าบ้านแล้วล่ะ อ๋อ ลืมบอกไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราอาจจะได้เห็นดอกไม้อีกประเภทหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดอกว่านกำลังตูมเต็มเลยค่ะ คาดว่าอาทิตย์หน้าเราคงจะได้เชยชมกันแล้ว